มันมีความพยายามที่จะไปร่วมเอ้า <laughs> ถึงวันลงคะแนนเราก็ลงมติไม่รับหายไปสิบกว่าคน กลุ่มนี้เนี่ย พยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาใจรัฐบาล ไม่ให้ขัดใจเขาก็บอกว่ามันจะจบสิ้นคนที่จะไปก่อนก็คือไม่ใช่พรรคหรอกครับแต่คนที่ไม่ซื่อตรงไม่สุจริตคนพวกนั้นจะต้องไปก่อนครับ
หนึ่งในพรรคการเมืองที่ถูกจับตามองว่าจะร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยครั้งนี้หรือไม่ก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะครับถ้าประชาธิปัตย์มาร่วมก็แปลว่าความขัดแย้งครั้งเก่าตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมาถึงเพื่อไทยจะต้องลืมกันไปหรือไม่ในสิ่งที่ต่อสู้กันมาแต่ ยี่สิบห้า สสของประชาธิปัตย์ก็น่าเชื่อว่าอาจจะไม่ได้ยกมือสนับสนุนรัฐบาลกันทุกคนนะครับโดยเฉพาะสสที่เป็นผู้อาวุโสหนึ่งในนั้นคือท่านชวนหลีกภัยครับอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และปัจจุบันยังคงเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ท่านจะวางตัวอย่างไรถ้าหากว่าประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้านที่อยู่ในรัฐบาลหรือไม่และถ้าเข้าไปร่วมแล้วหลายคนเตือนว่าถึงการอวสานของประชาธิปัตย์ในมุมมองของท่านชวนคิดเห็นอย่างไรนะครับวันนี้คุยกับคุณชวนหลีกภัยครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ครับสวัสดีครับท่านชวนครับ
ครับสวัสดีครับรวิทย์ครับสวัสดีครับ
ครับเอ่อเราคุยกัน สามโมงสิบห้า วันนี้คุณชวนครับสัญญาณล่าสุดจากพรรคประชาธิปัตย์ที่ส่งมาถึงตัวท่านนี้เป็นยังไงบ้างครับอัปเดตหน่อยครับ
สัญญาณล่าสุดผมก็ฟังจากนักข่าวครับ
<laughs> เอาฟังจากผมอีกทีแหละฮะ
ครับผมก็ฟังจากนักข่าวที่สภาด้วย
ครับ
ว่า สถานการณ์มีใครไปพบใครอย่างไรเนี่ยเพราะโดยส่วนตัวเราก็ไม่ทราบครับเพราะว่า เวลาก็ไปทำอะไรเนี่ย ผมไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่มาแจ้งเนี่ยเราก็ไม่ทราบเราก็ต้องคอยสอบถามจาก นักข่าวมั่งหรือว่า ถามจากคนที่เขาติดตามเหตุการณ์หรือไม่ก็คุยกับท่านบัญญัติบรรทัดฐานคุยกับท่านจุรินทร์ว่าสถานการณ์ไปอย่างไรครับก็ขณะนี้ก็อย่างที่ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ามันมีความพยายามที่จะไปร่วม ครับ
มีแนวโน้มเป็นแบบนั้นท่านก็รับสารมาไม่ได้ต่างจากพวกเราเลย
ครับมีโน้ม ครับ
ที่ติดตามข่าวสารกันมาเนี่ยนะครับเออมันยิ่งทำให้เห็นช่องว่างระหว่างกลุ่มสส
ใช่ครับ
สายผู้อาวุโส
ครับ
กับสสปัจจุบัน ประมาณสักยี่สิบกว่าเสียงเนี่ยเหมือนมันมีระยะห่างมันมีช่องว่างราวกับว่าท่านท่านเหล่านี้ถูกโดดเดี่ยวอยู่ในพรรคหรือเปล่าครับท่านชวนครับถึงขนาดว่าข่าวสารข้อมูลในพรรคเนี่ยยังไม่ได้รับทราบว่าเขาจะไปคุยกันอะไรยังไง
ที่จริงก็ไม่ถึงขนาดว่าเป็นกลุ่มอาวุโสแยกกับกลุ่มไม่อาวุโสนะครับมันมีกลุ่มไม่อาวุโสคือกลุ่มที่อายุน้อยหรือเพิ่งเข้ามาเป็นสักสมัยสองบางคนเหมือนกันที่เขาก็ไม่เห็นด้วย
ครับ วันนั้นเนี่ยครับย้อนอีกทีตอนที่ลงมติกันว่าจะโหวตให้กับนายกแพทองธารอย่างไรเนี่ย
อืม
ยังไม่มีการพูดคุยถึงการร่วมรัฐบาลเลยใช่ไหม
ไม่มีครับ ไม่มี
ไม่มี
อ๋อไม่ไม่มีครับ
กระซิบเข้าหูท่านชวนเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่มีเลยครับไม่มีการพูดคนที่เสนอว่าเมื่อเราไม่ร่วมรัฐบาล ใช้คำนี้เลยนะครับเมื่อเราไม่ร่วมรัฐบาลเราก็ต้องไม่เห็นชอบคือพลสมุทรีสุรินทร์ปาลาเร่ก็คือฝ่ายนู้นนะ นั่นคือคนเสนอที่ประชุมก็ไม่มีใครคัดค้านเพียงแต่ท่านประธานเห็นว่าควรจะหารือพรรคฝ่ายค้านก่อนคือพรรคก้าวไกลก่อนว่าเราจะลงมติอย่างไรก็มีปฏิกิริยาไม่พอใจกันส่วนหนึ่ง พูดง่ายๆก็พาดพิงไปถึงพรรคนู้นแรงๆกันแต่ในสุดผมก็ลุกขึ้นผมบอกผมขอสนับสนุนความเห็นท่านบัญญัตินะควรจะทำอย่างนั้น
แต่สุดท้ายก็โหวตแพ้ไป
ครับในสุดก็แพ้จุดก็โหวตประธานขอร้องใช้คำว่าใครที่เห็นว่าควรจะ ไม่รับโดยวิธีงดออกเสียงยกมือขึ้น ก็ ยกมือเป็นส่วนใหญ่ก็มีไม่ยกก็ผมท่านบัญญัติแล้วก็น้องเพชรอะไรพวกนี้ครับ
แต่แต่ทุกคนก็ก็เห็นตรงกันกับคำพูดของท่านสุรินทร์ว่าในเมื่อเราไม่ร่วมรัฐบาล ทุกคนก็เข้าใจว่าประชาธิปัตย์จะยังคงเป็นฝ่ายค้านต่อไปแต่เหตุการณ์ผ่านมาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์โอ้โหข่าววิ่งวุ่นมากว่าหัวหน้าเลขาหรือสสบางท่านแต่งตัวเตรียมจะเป็นรัฐมนตรีจะเข้าไปร่วมกับรัฐบาลแล้วพอท่านชวนได้ยินข่าวนี้
มันได้ยินมา
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ยินมาตลอดนะ
มันไม่ใช่ตั้งแต่
มันแบบไม่ใช่ตลอดแล้ว
ตอนโหวตนายกแพทองธารได้ยินมาตลอด
ได้ยินมาตลอดว่าทำไมลงมติว่างบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมเนี่ยลงมติในพรรคว่าไม่รับ อ้าว <laughs> ถึงวันลงคะแนนเราก็ลงมติไม่รับหายไปสิบกว่าคน ไม่มาลงคะแนน โดยสรุปก็คือว่า กลุ่มนี้เนี่ย พยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาใจรัฐบาล ไม่ให้ขัดใจ เพราะนั้นแม้กระทั่งยัดมติของพรรคตัวเองนี่ก็ละเมิดเพื่อเอาใจทำไมต้องเอาใจ เหตุผลก็คืออยากไปร่วมรัฐบาล เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันไม่ใช่เขาเชิญหรอกแต่ฝ่ายนี้บางคนพยายามที่จะไปประสานติดต่อขอเข้าร่วม จริงตั้งแต่สมัยก่อนรัฐบาลชุดเดิมจะพ้นไปด้วยซ้ำไปมีความพยายามติดต่ออยู่แต่ว่าพอไม่ไม่เกิดอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาพอมันมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีขึ้นมา
อีกรอบหนึ่ง
ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ เข้าไป
ครับ
ภายในแต่นี่เราเป็นสสไม่ได้เป็นกรรมการบริหารก็จะไม่ทราบว่าเขาไปพูดกันอย่างไรติดต่ออย่างไรแต่ว่าข้อที่จริงก็จะเป็นอย่างนี้
ถ้าหากว่าเขาตัดสินใจแบบไปร่วมรัฐบาลจริงๆนะครับ
ครับ
คนคงจะสงสัยท่านชวนประกาศจุดยืนส่วนตัวว่าขอไม่เข้าร่วม
ครับ ครับ
มันจะอยู่กันยังไงครับนึกภาพตามไม่ออก
ก็ไม่มีปัญหาผมเคารพมติพรรคนะ เมื่อพรรคอยากจะร่วมก็ต้องไปร่วมก็ไม่ว่าอะไร อาจจะดีที่ว่า ไม่ต้องทำตัวอยู่เป็น ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ได้ชื่อเป็นฝ่ายค้านแต่ทำตัวไปหนุนรัฐบาลในเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องหนุนคือการเป็นฝ่ายค้านไม่ความว่าไม่ความหมายความว่าเราต้องค้านทุกเรื่องกฎหมายที่รัฐบาลเสนอส่วนใหญ่เราก็รับ ให้ความเห็นชอบเหมือนกัน
ถ้ามันเป็นประโยชน์
ใช่ครับมันเป็นประโยชน์เพราะกฎหมายรัฐบาลส่วนใหญ่ก็ใครเป็นรัฐบาลก็ต้องเสนอกฎหมายแบบนี้เราก็ให้ความเห็นชอบไปแต่ว่าในกรณีที่เรื่องที่ไม่ควรรับมติพรรคไม่รับกลับ หนีไม่กล้าลงคะแนนอันนี้มันก็ยิ่งทำให้เห็นว่าเป็นฝ่ายค้านก็ไม่มีความสุขพูดง่ายๆก็คือบทบาทก็ไม่มีอภิปรายในสภาก็ไม่มี ไม่ไม่มีความคิดความเห็นอะไรเลยผมว่าเขาดู ไปทำหน้าที่อย่างนี้ก็ไม่คุ้มกับที่ชาวบ้านอุตส่าห์เลือกมาเพราะฉะนั้นเมื่อตัดสินใจอยากจะไปร่วมรัฐบาลก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจ แต่ว่าแต่ว่าที่
แล้วตัวท่านชวนจะวางตัวยังไงถ้าไปอยู่ในพรรครัฐบาล
ผม ก็ต้องเรียนว่าโดยส่วนตัวนี่ผมก็ไม่เห็นใครออกมาปกป้องพรรคเวลาสื่อก็ว่าพรรค
พรรคอะไร
รอเสียบพรรคอะไรผมไม่เคยเห็นคนพวกนี้ผู้บริหารพรรคออกมาปกป้องพรรค
<laughs> ครับ
เวลาเราเลือกตั้งในเราไม่ใช่พวกซื้อเสียงเพราะฉะนั้นคนก็เลือกเราในภาคใต้นี่เลือกเกือบทั้งหมด บอกว่าอย่าเลือกพรรคเพื่อไทยนะไม่เลือกสักคนครับ อันนี้มันเป็นบุญคุณที่เราต้องยอมรับว่าเราพูดอะไรก็อุตส่าห์ ให้ความร่วมมือดังนั้น เมื่อเราพูดไปอย่างนี้แล้ววันหนึ่งเรามา กลับลำมาหนุนเขารัฐบาลที่เราบอกอย่าไปเลือกเขาเนี่ยผมว่านี่ทรยศต่อประชาชนแล้ว แต่คนอื่นอาจจะไม่เกี่ยวคนอื่นอาจจะไม่รู้ประวัติความเป็นมาหรือคนอื่นอาจจะเชื่อมโยงร่วมกันแต่ว่าเรามาอย่างนี้ผมก็ต้องมีจุดยืนผมเนี้ยแต่ผมจะไปลาออกทำไมในเมื่อผมเป็นส่วนหนึ่งของพรรคตลอดมาผมไม่ใช่ผู้มาหาประโยชน์จากพรรค ผมผู้ที่เป็นคนประคับประคองพรรคให้อยู่มาได้แต่วันหนึ่งมันเปลี่ยนผู้บริหารผู้บริหารชุดนี้ก็ตัดสินใจไปอย่างหนึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับ
ส่วนเวลาจะโหวตอะไรที่จะต้องสนับสนุนรัฐบาลท่านชวนจะวางตัวยังไงครับถึงเวลานั้น
มันยังไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ <laughs> มันต้องดูการการลงมติมันผ่านไปแล้วเลือกนายกอย่างอื่นมันอยู่ที่เหตุผล
เป็นเรื่องๆไปท่านชวนมองอนาคตของประชาธิปัตย์อย่างไรถ้าตัดสินใจเข้าไปร่วมเป็นรัฐบาลในครั้งนี้บางคนบอกว่านี่ถึงเวลาย่อยสลายถึงการอวสานของพรรคประชาธิปัตย์แน่นอน
เช่น ครับผม มีคนไลน์มาผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนนะเขาก็บอกว่ามันจะจบสิ้นฮะแต่ว่าผมคิดว่าคงไม่จบหรอก เพราะว่ายังไงพรรคก็ยังอยู่เพียงแต่ว่าอยากให้ประชาชนแยกให้ออกว่าอันนี้เป็นพฤติกรรมของกรรมการบริหารชุดนี้ที่สมาชิกพรรคเลือกขึ้นมาเองแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นสมาชิก ที่เขายังผูกพันอยู่และเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการเลือกหรือไม่เลือกกรรมการเนี่ยเขาก็ยังพูดอยู่เสมอว่าพรรคมีบัตรเกินพรรคเดียวที่เป็นความหวังความจริงแล้วไปโทษเพื่อไทยทั้งหมดไม่ได้นะคือถ้าคนของเราไม่ดิ้นรนไปเป็นเนี่ยเขาไม่ได้เชิญ เขาไม่ได้อยากได้แต่ว่า
ถ้าเราไม่ไปสักอย่างใช่ไหม
เราพยายามติดต่อเพื่อไปเป็นมากกว่าอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพรรคนั้นถ้าเราไม่ดิ้นอยากไปผมว่าเขาก็ไม่จำเป็นเพราะเสียงก็ท่วมท้นอยู่แล้วแต่เพราะคนของเราเนี่ยอยากไปเป็นก็เลยแล้วก็พอดีเขา พูดง่ายๆก็เลขาพรรคประชาธิปัตย์ปัจจุบันเนี่ยคือสมาชิกพรรคเพื่อไทยเกินก่อนเคยสู้กับประชาธิปัตย์แล้วก็แพ้ประชาธิปัตย์มาตลอดแล้วตอนหลังก็ออกมาสมัครในนามพรรคจึงได้ก็ผมก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องความผูกพันส่วนตัวซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปนะครับแต่ว่าในนามของ สมาชิกคนหนึ่งของพรรคแล้วก็อยากจะพูดแทนคนที่มีส่วนร่วมในการปกป้องรักษาพรรคมายาวนานว่า เมื่อไม่มีใครออกมา ทำอะไรก็ตามเพื่อปกป้องเกียรติภูมิของพรรคเนี่ยผมก็คิดว่าผมควรจะมีส่วนในการที่ออกมาปกป้องพรรคไม่มีชีวิตแต่ว่าความเป็นพรรคเนี่ยมันรุ่งเรืองมาได้ถึงเกือบแปดสิบปีด้วยความซื่อตรงแต่เรามองย้อนกลับไปนี่มีพรรคใหม่ร่างที่เหลืออยู่ให้สู้กับเรา ในอดีตไม่มีเหลือหรอกครับเหลือประชาธิปัตย์อยู่พรรคเดียวขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่ายืนยงอยู่ไม่เคยล้มหายไปไหนผมก็ยังคิดว่ายังอยู่ครับ คนที่จะไปก่อนก็คือไม่ใช่พรรคหรอกครับแต่คนที่ไม่ซื่อตรงไม่สุจริตคนพวกนั้นจะต้องไปก่อนครับ